รวมมือถือลดราคาในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง โดยราคาแต่ละรุ่นนะครับอาจจะมีการคลาดเคลื่อนกันไปบ้างนะครับเพราะว่าอาจจะมีสินค้าหมดบ้างนะครับหรือว่ามีโปรโมชั่นเข้ามาเสริมทับบ้างก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับส่วนจะมีรุ่นไหนกันบ้างนะครับก่อนไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับเมื่อกดแล้วเอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมกันเลยเลยครับกับผม Dream m o n y Up Let's go เริ่มต้นกันที่รุ่นแรกครับกับ POCO X สี่ Pro ห้า จี รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้ให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในด้านการทำงานครับรุ่นนี้จะรันมาด้วยกับ Android สิบเอ็ด นะครับครอบทับมาด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบสาม ซี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon หกเก้าห้า ห้า จี Octa Core ส่วนในด้านของเรื่องกล้องนะครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับตัว main หลักเนี่ยหนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลมาด้วยเลนส์ Ultra Wide ครับแปดล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก หกสิบเจ็ด วัตต์ซึ่งรุ่นนี้ครับก็เปิดตัวมาได้ไม่นานมานี้เองนะครับซึ่งก็จะวางจำหน่ายนะครับในช่วงไตรมาสแรกนะครับหรือว่าในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองบอกได้เลยว่ายังใหม่อยู่นะครับผมแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยผมทำคลิปรีวิวแยกไว้ตั้งหากนะครับใครอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคลิกดูได้ที่ปุ่มตัว i ด้านบนได้เลยนะครับมาดูในด้านของราคากันดีกว่านะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นความจุที่ แรม แปด กิกนะครับ Storage จะเป็น สองร้อยห้าสิบหก ราคาตอนเปิดตัวนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองแต่ปัจจุบันครับคุณผู้ชมสามารถซื้อรุ่นนี้ได้นะครับในราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับผมได้รับประกันถึง สิบห้า เดือนเต็มๆด้วยกันนะครับก็จะประหยัดลงไปถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะครับบอกได้เลยว่าราคานี้เนี่ยคุ้มมากๆจริงๆใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานนะครับทิ้งลิงก์สั่งซื้อแล้วก็ลิงก์รายละเอียดต่างๆไว้ด้านล่างใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์ไม่ใช่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับรุ่นอื่นๆก็เช่นกัน มาต่อที่อันดับถัดมานะครับกับ vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดสี่สี่ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ด้วยกัน ในด้านการทำงานจะรันมาด้วยกับ Android สิบสอง นะครับครอบทับมาด้วย FunTouch โอ เอส เวอร์ชันสิบสอง ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity เก้าสองศูนย์ ห้า จี Octa Core นั่นเอง ในด้านของเรื่องกล้องครับจะให้กล้องหลังมา สาม ตัวด้วยกันนะครับตัว main หลักเนี่ย หกสิบสี่ ล้านพิกเซลมาด้วยเลนส์ Ultra Wide ครับ แปด ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลกันเลยทีเดียว แบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนในด้านของราคานะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นความจุที่ แรม สิบสอง กิกนะครับ Storage จะเป็น สองร้อยห้าสิบหก ราคาตอนเปิดตัวนะครับรุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งตอนเปิดตัวเนี่ยก็จะเป็นช่วงต้นปีนะครับในเดือนมกราคมปีนี้นี่เองนะครับบอกได้เลยว่าก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับแต่ปัจจุบันครับคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับก็ประหยัดลงไปเกือบ สามพัน บาทแน่ใครนะครับที่อยากจะได้มือถือแบบว่ากล้องเซลฟี่โหดๆนะครับแล้วก็เป็น skin tone ของทาง vivo นะครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์กันเลยทีเดียว อันดับถัดมานะครับกับ OPPO Reno หก ห้าจี รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้ให้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ด้วยกัน ในด้านของการทำงานครับรุ่นนี้จะรันมาด้วยกับ Android สิบเอ็ด นะครับครอบทับมาด้วย ColorOS เวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสาม ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity เก้าร้อย ห้าจี Octa Core ส่วนเรื่องของกล้องนะครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมา สาม ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ย หกสิบสี่ ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide ครับ แปด ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเอง แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก หกสิบห้า วัตต์กันเลย ส่วนในด้านของราคานะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นความจุที่แรม แปด กิกนะครับ Storage จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาตอนเปิดตัวนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็เปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เอง ซึ่งก็ถือว่ายังน่าใช้อยู่นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าตระกูล Reno นะครับตอนนี้ก็จะมาถึง Reno เจ็ด แล้วนะครับ Reno หก เนี่ยก็อาจจะดู drop ไปนิดนึงนะครับ ซึ่งจริงๆซีรีส์ Reno เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้อยู่ว่า หนึ่ง ปีเนี่ยน่าจะผลิตมาประมาณ สอง gen กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แต่ผมมองว่าเจ้าตัว Reno หก เนี่ยยังใช้งานต่อได้ยาวๆอยู่นะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับราคาเดิมครับ ปัจจุบันคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่าราคานี้เนี่ยคุ้มมากๆนะครับ นอกจากนี้ยังจะได้รับหูฟังแถมไปด้วยนะครับ ก็ต้องติดตามแล้วแต่แพลตฟอร์มนะครับ บางแพลตฟอร์มเนี่ยอาจจะได้ของแถม บางแพลตฟอร์มอาจจะไม่ได้ของแถมนะครับ ซึ่งก็จะแจกแถมนะครับตามสไตล์ Oppo เลย ใครที่สนใจนะครับรีบกดสั่งซื้อเลยนะครับ เพราะว่าสินค้าเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับ อันดับต่อมานะครับก็ยังอยู่กับ Oppo นะครับแต่ว่าจะเป็น OPPO Reno หก ซี หรือว่า หก แซด นั่นเองนะครับโดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ปกตินั่นเอง ในด้านของการทำงานก็จะรันมาด้วยกับ Android สิบเอ็ด นะครับครอบทับมาด้วย ColorOS เวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดหนึ่ง จากทาง Oppo ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity แปดร้อย ยู Octa Core นะครับส่วนในด้านของเรื่องกล้องเนี่ยจะให้กล้องหลังมา สาม ตัวนะครับตัว main หลักจะเป็น หกสิบสี่ ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide ครับ แปด ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเอง แบตเตอรี่จะให้ความจุอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบสาม วัตต์ ตัวนี้ครับตอนเปิดตัวเนี่ยก็จะเป็นความจุที่แรม แปด กิกนะครับ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็เปิดตัวไปเมื่อประมาณไตรมาสที่ สาม ของปีที่แล้วนี่เองนะครับผม ซึ่งก็ตามสเต็ปเลยนะครับ Reno หก ซี เนี่ยอาจจะเปิดตัวก่อน Reno หก ปกตินะครับผม ซึ่งปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ก็ประหยัดลงไปถึง สองพัน กว่าบาทเลยนะครับ ใครที่สนใจตอนนั้นนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะดูไม่เป็นใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าราคาลดลงมาเยอะจริงๆ ใครที่สนใจนะครับรีบกดสั่งซื้อเลยเพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดอีกแล้วนะครับ ช้าหมดอดไม่ได้ใช้นะครับ มาต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับ vivo เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Pro แล้วรุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับจะให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในด้านการทำงานครับจะรันมาด้วยกับ Android สิบเอ็ด นะครับครอบทับมาด้วย FunTouch โอ เอส เวอร์ชันสิบสอง ซี พี ยู เลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity หนึ่งพันสองร้อย Octa Core ในด้านของเรื่องกล้องครับจะให้กล้องหลังมา สี่ ตัวด้วยกันนะครับตัว main หลักเนี่ย ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide ครับ สิบสอง ล้านพิกเซล เลนส์ Telephoto สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ Periscope อีก แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเอง แบตเตอรี่จะให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สี่สิบสี่ วัตต์ โดยรุ่นนี้นะครับตอนเปิดตัวเนี่ยก็จะเป็นความจุที่แรม สิบสอง กิกนะครับ storage จะเป็น สองร้อยห้าสิบหก ราคานะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับซึ่งก็เปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ซึ่งเจ้าตัว เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Pro นะครับก็ต้องลดราคาลงไปเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับเจ้าตัว เอ็กซ์ แปดสิบ Pro เนี่ยเปิดตัวออกมาแล้วนะครับแล้วก็เตรียมที่จะเข้าไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ราคาเนี่ยก็จะลดลงไปตามกาลเวลานั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนะครับเจ้าตัว vivo เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Pro ตัวนี้นะครับสามารถซื้อได้ในราคาเพียง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับผมก็จะประหยัดลงไปนะครับ สามพัน บาทเลยทีเดียวใครนะครับที่อยากจะได้มือถือแบบว่าสเปคเรือธงนะครับผมแล้วก็สามารถใช้งานต่อได้ยาวๆเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อเป็นตัว เอ็กซ์ แปดสิบ เนี่ยโอ้โหผมบอกได้เลยว่า สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน เนี่ยน่าจะไม่อยู่นะครับผมโดยในราคานี้ได้สเปคขนาดนี้ส่วนตัวผมถือว่าคุ้มใช้ได้เลยนะครับ และแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายนะครับกับ Xiaomi สิบสอง โดยรุ่นนี้นะครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดสองแปด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้ให้ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในด้านการทำงานครับจะรันมาด้วยกับ Android สิบสอง นะครับครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ หรือว่า MIUI เวอร์ชันสิบสาม ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็นตัวแรงเลยนะครับอย่าง Qualcomm Snapdragon แปด Gen หนึ่ง Octa Core ในด้านของเรื่องกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมา สาม ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ย ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide ครับ สิบสาม ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ telephoto อีก ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเอง แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก หกสิบเจ็ด วัตต์ โดยเจ้าตัว Xiaomi สิบสอง ตัวนี้นะครับก็เพิ่งเปิดตัวมาภายในปีนี้นี่เอง ซึ่งถือว่ายังใหม่แล้วก็เอี่ยมมากๆเลย ส่วนตัวนะครับผมได้ทำคลิปรีวิวแยกไว้ต่างหากแล้วนะครับ ใครที่อยากจะดูรายละเอียดแบบเจาะลึกจัดเต็มเนี่ยคลิกดูได้ที่ปุ่มตัว i ด้านบนได้เลย ส่วนตัวผมชอบมือถือรุ่นนี้มากๆนะครับด้วยความที่จอมันสวยมากๆนะครับแล้วก็มีอะไรพิเศษพิเศษอีกเยอะเลยนะครับลองไปติดตามได้ในคลิปรีวิว <laughs> ขายของอีกแล้วนะครับโดยในด้านของราคานะครับรุ่นนี้เนี่ยที่ผมจะเอามานำเสนอก็จะเป็นความจุที่แรม สิบสอง กิกนะครับ storage จะเป็น สองร้อยห้าสิบหก ราคาตอนเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาเพียง หนึ่ง หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โอ้โห ประหยัดลงไปเยอะมากๆจริงๆนะครับ แปดพัน กว่าบาทเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับผมมือถือที่เปิดตัวในปีนี้ใหม่เอี่ยมนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าโอ้โหอย่างคุ้มเลยนะครับ ราคานี้ใครสนใจรีบกดสั่งซื้อเลยนะครับ เพราะว่าสินค้าเนี่ยมีจำนวนจำกัดจริงๆ และถ้าเกิดว่าใครนะครับที่พลาดไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโอ้โหพลาดจริงๆนะครับ เพราะว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยส่วนตัวผมยังมองว่าอยากจะได้เลยนะครับ ราคาเดิมเนี่ยถือว่าคุ้มแล้วพอลดราคาลงไปเนี่ยโอ้โหอย่างคุ้มเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับรวมมือถือที่ลดราคานะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง แต่ละรุ่นนะครับก็จะลดหลั่นลงไปนะครับตามกาลเวลารุ่นที่เปิดตัวมาสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะลดลงไปเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าบางรุ่นเนี่ยเพิ่งเปิดตัวออกมาใหม่ๆเลยนะครับลดลงไปก็มีเหมือนกันตามโปรโมชั่นนะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมีสินค้าจำกัดจริงๆใครที่สนใจนะครับรีบกดสั่งซื้อเลยนะครับแล้วก็ราคาบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนกันไปก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากคุณผู้ชมเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับและคุณผู้ชมเองครับยังสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream Moliap ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ See you again ทุกคนลาก่อน